ค่ะกราบสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองไปทุกๆท่านเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเมื่อนี้เนาะค่ะแอดกามาตามต่อเนาะค่ะ คุณแม่ฝันแม่นเนาะค่ะตามที่ เอฟ ซี หรือว่าพ่อแม่พี่น้องปองไปเนาะค่ะเม่นมาให้ตาม คุณแม่ฝันแม่นให้แน่แอดว่าซั่นว่าค่ะกะตามให้แล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้เนาะค่ะค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนาะค่ะที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วเนาะค่ะแอดก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อค่ะพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนาะค่ะที่เขามาใหม่เนาะค่ะก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะค่ะพี่น้องเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะวันนี้เฮามาไปติดไปตามถามข่าวฝากตอนพ่อแม่พี่น้องป้องไปว่าคุณแม่ฝันแม่นเพิ่นฝันดีฝันเด็ดนั่นใดฝากตอนพ่อแม่พี่น้องแน่เนาะค่ะเฮามาไปรับชมรับฟังจากคุณแม่พร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะแม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะมีแต่แฟนคลับ แอดตามคุณแม่ให้แน่ว่าซั่นค่ะ ว่างวดนี้คุณแม่เพิ่นฝันจังใดบ่หยังซี่นะค่ะ
จ้า
คิดฮอดคุณแม่ว่าสั่นตามให้ได้เด้อแอดเด้อว่าสั่น จังไดน้อแม่ฝันฝันบ่ค่ะหรือ
ค่ะ
หรือจังไดค่ะ
ฝันอยู่เมื่อคืนนี่
ค่ะ
ฝันเห็นอีปิง
เว้าแล้วเด้อแม่ลูกสอกมุมซื่อๆอืม
อยู่หนองน้ำหนองบักใหญ่
ค่ะ
บัดนี้อั่น พวกเขาเจ้าเลยว่า จะลงมานี่เลยปิงสิกัดว่าซั่น เดี๋ยวเบิ่งอีปิงก็ลอยเวอะเวอะอยู่
อืม
หลายหลายก็เลยบ่ลง
อืม
บัดนี้ก็เลยขึ้นมานั่งอยู่เทิง ฟังสิล่ะ
ค่ะ
ก็เลยเหลียวคนเดี๋ยวเราขึ้นไปจังซี่ก็เลยเหลียวเห็นนั่น ผู้ชายถือปืน
อืม
สิยิงอีหยังบุ ก็บ่ได้ฝันหลายเด้
อืม
ฝัน ซ้ำนี่ล่ะ
ค่ะฝัน ฝันเห็นอันอีปิงเต็มหนองอยู่ติแม่
จ้าอีปิง
ปิงนี่สิเป็นหยังฮึแม่
ลอยเวอะเวอะ
ปิงเป็นแปดบ่
แปด
แปด อืมปิงแปด
น้องกระชูนกระชูนไป
หนองก็ศูนย์
น้องน้องบ่หนึ่งติแปดหนึ่งบ่
โอ้แปดหนึ่งโอ้
แปด
น้องฉัน
ถ้าเป็น ถ้าเป็นคุณแม่ตีคุณแม่สิตีเป็นแปดหนึ่งเนาะ
แม่กับแม่ตีแตะเก้านี่แม่ก็สิฝันว่า
มันได้ทันได้จับเฮาบ่แม่
มันบ่ทันได้จับ
เพิ่นได้จับ
มันบ่ได้จับ
อืม
คันมันจับนี่งวดนั้นแม่ฝันมันจับขาเนาะ
ค่ะ
จับมันออกหยังก็คือแปดหยังก็งวดนั้นแปดห้าแปดบ่
อืมถ้าได้จับนี่เนาะแม่
ถ้าได้จับนี่
อืม
งวดนั้นฝันเห็นเกี่ยวกับมันได้จับ แต่ว่างวดนี้บ่ได้จับจักสิตีจังได
ค่ะ อืม ฝัน
เห็นแต่มันลอยอยู่ในหนองไหม
แต่ว่าปิงนี่หลายแท้เนาะแม่เนาะ
เปียงหลาย
อืม
มีแต่ตัวใหญ่ๆ
ค่ะ
จักสิตีแบบใดก็ตีเอาแล้วบัดนี้
ค่ะ
ตีว่าเป็นได้งวดนี้
อืม
คือเทียก็ตีง่ายๆได้คันฝันก็ตีง่าย
ค่ะ อืม อืมค่ะ
ว่าแต่สิเริ่มเข้าแล้วคิดว่านี่ตะกี้ว่าฝันหลายงวดแล้ว
โอ้ค่ะ
ว่าแต่สิเริ่มเข้างวดนี้ล่ะฝันจำได้
อืม อืม
แต่ว่า
ค่ะ
จักสิตีตัวใดก็สิ
บัดนี้อันเอาทวนทวนความฝันใหม่ให้ฟังหน่อยค่ะแม่ค่ะ อืม
ความฝัน
ค่ะ
การมาหนองน้ำล่ะ มาหนองน้ำแล้วก็มาเลยว่าสิลงอาบน้ำสิลงเล่นน้ำไปจั่งซี้ล่ะ เขาก็เลยว่าอีปิงหลายอย่าลงเด้อว่าซั่นมันสิกัดขาเด้ว่าซั่นว่า
ค่ะกราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อมันเสียงผู้เฒ่าเพิ่นมาวัดค่ะอาจสิ
มันสิกัดก็เลยบ่เอาลงนะขาก็บ่เอาลงแล้วก็เอาไว้เทิงนี่ล่ะ
นั่นแหน่จักหน่อย ค่ะ อืม ค่ะ เราเห็นเห็นปิงแล้วก็บ่ลงหนอง แต่ว่าคุณแม่ถ้าตีนี่คือว่าเป็นแปดหนึ่ง
บ่ ยังว่าสิตีตัวใดแม่ก็ตีว่าเป็นน้ำก็เป็นหนึ่งเด้เนาะ
ค่ะซอยกันตีเนาะ
น้ำ
เออซอยกันตีเอาเพราะว่าเอาก็ฝัน
พี่น้องเนาะ ซอยกันตีลองเบิ่งเนาะพี่น้อง
น้ำก็เป็นหนึ่ง
อันสิตีอันน้ำเป็นหนึ่งมันบ่ได้จับขาจับหยังเฮาแหม
ค่ะ อืม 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 อืม
กับแปดหนึ่งกับแปดห้าแล้วเพราะว่าอั่นฝันผู้ชายถือปืนอยู่เทิง
อืม
อ๋อ
โอ้ฝันว่าผู้ชายถือ
เดี๋ยวขึ้นไปจั่งซี้เห็นผู้ชายถือปืน
ได้ยิงบ่แม่ได้ยิงบ่บัดนี้ผู้ชายถือปืน
บ่บ่ได้ยิงเออถือถือเขาสิไปยิงหยังแต่ว่าเขาบ่ได้ยิงบ่ได้ยิน
อืม
อ๋อค่ะ
เสียงปืนนะแต่ว่า
อืม
ค่ะ
ถือ
อืม ถือปืนผู้ชายถือปืน
เออผู้ชายก็บ่เฒ่าดอกก็สิรุ่น
อืม อืม
ประมาณครึ่งคนนี่ล่ะ
เครื่องคนเนาะ
ซึ่งแม่ตีเป็นแปดห้าอ๋อค่ะ
อืม
ปืนก็แปดเนาะผู้ชายก็สิห้าเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อืม ค่ะหวยบ่แม่นเลขสิเข้าแล้วบ่งวดนี้นั่นแหละมักมักระวังแปดห้าเออระวังแปดห้ากับแปดหนึ่งนี่มักตัวใดแม่
<laughs> มักอยู่ว่า มักแปดห้าหลายกว่า
มักแปดห้าหลายกว่าเน้น
มันแปดหาหลาย
<laughs> เพราะว่าฝันจั่งซี้ก็มักแต่แปดห้าล่ะ
ค่ะ
ค่ะ อืมบัดนี้สิถ้าสมมุติว่าเราสิซื้อสามตัวนี่เราสิเอาตัวใดใส่ดีแม่
ตีสามตัวจักสิเอาหยังล่ะเนาะใส่บัดนี้
อืม
เคยตีเลขสามตัวเดะมีแต่ตีแต่สองตัว
ตีได้สองตัวเนาะแม่เนาะอืมเอาเข้าสองตัวคันมันเข้ามาก็ถือว่าคุ้มเนาะ <laughs> ถือว่าคุ้มเนาะแม่เนาะ
แม่น เขาก็เอาบัดนี้เนาะ แม่น
อืม อืม แม่ก็มาวัดคุมื้อคุมื้อเด้อค่ะคุณแม่เพราะว่ามาแอดมายามใดก็สิว่ามาคุมื้อเพราะว่ามายามใดเห็นยามนั้นแหมค่ะ
แม่เพิ่นอุปถากอุปถัมภ์อยู่วัดปู่กระเบื้องแตก
ค่ะ มาจังหันคุเช้าว่าเถาะไป
ค่ะ
มาแต่เช้า
อืม ค่ะบัดนี้แต่พัดเลขออกมานี่ฮอแต่ฝันคืนนี้บ่แม่ฮึคู่คืนฝันบ่
ฝันอยู่กับว่ามันเป็นแต่เป็นเลขอะนะเพราะว่ามันคันจำบ่ได้คือบ่เป็นเลขเลยลัทธิแม่นี่
อืม ค่ะ โอ้ลัทธิแม่นี่
คันลัทธิแม่นี่สิเป็นเลขก็คือจำได้จั่งซี้แหม
โอ้
คันสิฝันอันอื่นไปนี่คือขึ้นมาสิจำบ่ได้ไปเลย
อืมอืมสิสิสิลืมไปเลยเนาะแม่
เป็นลัทธินี่สิลืมไปเลย
ค่ะ
ถ้าเลขสิเข้าแน่นิดๆหน่อยๆจั่งซี้ก็คือจำได้จั่งซี้แหม
ค่ะ โอ้ ที่มาของมันติแม่
เออที่มาของแม่ฝันมาตลอดตลอดเป็นจั่งซี้
อืม ที่ที่ที่ได้มาหลายๆงวดที่ผ่านๆมาก็สิฝันจังซี่แม่นบ่แม่
ฝันจั่งซี้ก็ตีอันง่ายง่ายก็ง่าย
อืม
ห่างวดตียากก็ยาก
อืม
ตีออกผู้ปึกก็บ่ได้คือว่าล่ะผู้ปองก็สิได้อยู่
ค่ะ เอางวดว่าหันได้นำเขาเจ้าบ่
ได้ตั่ว
บ่เอ้ามันไปซื้อจังไดลูกคือซื้อแต่สองสามกับเก้าเจ็ดแท้ลูกน่ะ
จ้า
<laughs> นั่นล่ะ
ซื้อเลขอันแปดหนึ่งกับแปดศูนย์นั่นตั่ว
โอ
อื้
ว่าหั้น
อืมอืมอืมเอาก็แสดงว่าถือ
ม แม่บอกอยู่แม่นบ่แม่บอกลูกอยู่จำบ่ได้
แม่น
อืม โอ้
จำบ่ได้
เออ
โอ้เพิ่นซื้อขึ้น
แม่น
บอกอยู่
ซื้อลง
ค่ะ
อืมอืม
โอ้ซึ่งแม่นี่เป็น
หัว ไป บัดพรพระรวยคือปานต่ำต่อแท้ปู่ว่าตัวใดบ่มีขึ้นบ่มีลงเลยดิแม่สองอันสองสามกับสองสามเลยเด้พรน่ะ
อา
บนก็นำตัวเดียวนั่นล่ะผู้ใดโทรมาถามก็เอาตัวเดียวคือกันบ่มีว่าขึ้นว่าลงคือแม่เด้
เออ
โอ้นี่แหละเนาะแม่เนาะบุญบุญพาวาสนาคนเฮามันบ่เท่ากันจังซี่ล่ะเนาะแม่เนาะ
จ้า แม่น
บุญพาวาสนาคนเราไม่เท่ากันเนาะอืมจังซี่ล่ะเนาะแม่
จ้า
ค่ะแต่ค่ะจำความฝันได้จังซี่นี่ก็คือว่าในลิในหยังก็ลัทธินี่คือว่าบ่ผิดแล้วเนาะแม่เนาะ
ในลัทธิ แม่นก็สิเข้าแหน่อยู่จักสิเข้าจั่งใดหั้นนะ
อ่าๆ
เออเพราะว่ามัน
อันนี้ความความเชื่อของเฮาเนาะแม่อัน
แม่นความเชื่อของแม่
ค่ะ
ลัทธิของแม่
ค่ะถูกผิดก็บ่ว่ากันเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าอันนี้ก็คุ้มคุณแม่เพิ่นออกคลิปเด้อนี่บ่แม่นบ่แม่นว่าคุณแม่เพิ่นสิอยากออกคลิปเด้อนี่ขอเลยเด้อค่ะ ขอให้คุณแม่เพิ่นออกคลิปให้แหน่จังซี้นะเพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นเม้นมาตามคุณแม่ฝันแม่นให้แหน่จังซี้นะค่ะก็เลยได้ขอคุณแม่ว่าคุณแม่อย่าฟ้าวไป คุณแม่เพิ่นสิเมื่อเลยเด้อค่ะพี่น้องเตรียมพายกระเป๋าแล้วค่ะทางแอดก็ได้ดึงดึงคุณแม่ไว้ก่อนขอจักคลิปแหน่ว่า
ใครจะได้นี่มันหัวแต่ฝันมื้อนี้เด้ซุมื้อก็บ่ฝันเด้
โอ้
ค่ะ
หอแต่ฝันเมื่อคืนนี่
หัวแต่ฝันเมื่อคืนนี้เด้นี่
ฝันมันมาดก็ได้เลยมันบ่นี่แม่
ฝันหมาดๆ
โอ้ค่ะก็ถือว่าเป็นความโชคดีของทางช่องเนาะค่ะแม่เนาะค่ะ
จ้า
กับ เอฟ ซี หรือว่าพ่อแม่พี่น้องที่เพิ่นได้เบิ่งได้ชมคลิปนี้
ตีตีซอยกันเอาว่าฝันแบบนี้ตีแบบใดก็
ค่ะ
ผู้ปองก็สิตีออก
ค่ะ คุณแม่คะทวนอีกรอบนึงค่ะ เพราะว่ามันสิได้เวลาพอดี
<laughs>
<laughs> ค่ะเมื่อคืนนี้นอนฝันช่วงไหนคะแม่คะ
ว่ามันค่อนสิแกล้งอะล่ะ
โอ้ห่วยแต่เก่าขอนสิแกล้งนี่มันแม่นได้แม่เนาะ
แม่นแต่เก่านี่แม่นอีหลีค่อนสิแกล้ง
อืม ลัทธิผู้เฒ่านี่ว่าฝันรอบสิแกล้งนี่คือสิแม่นยำเนาะแม่เนาะค่ะลูกขออีกรอบนึงได้แม่อย่าว่าสั่นว่าซี่เด้อพี่น้องค่ะ
แม่น
เพราะว่ามันทันได้ได้เวลา <laughs> ค่ะก็เลยสิพี่น้องที่ฟังบ่ชัดก็สิได้ฟังใหม่เนาะค่ะ
<coughs>
ซึ่งงวดที่ผ่านมาแม่บอกแอดอยู่ได้แอดก็ลืมค่ะ
มีแต่แบบนี้เขียนมา เออ
อ่าอืม
แนวทางตัวเลขเสียดาย
อืม เสียดายบ่ได้ถ่ายทำคุณแม่งวด
ค่ะ
แต่ว่าคุณแม่เพิ่นก็ยังโชคยังหมานอยู่จนได้เนาะอืมคน
แม่ดวงดี
แต่บุญพารวยมาที่แรกพู้นเนาะ
ค่ะ
เขียนเลาว่ามันฝันหลายที่ช่วงนั้นฝันหลายแต่ว่าตีไปตีไปมันก็ออกตามความฝันอยู่
โอ้ค่ะ
อืม
บัดนี้ต่อมาเพิ่นบ่มาอีกบัดนี้อยากได้ให้เพิ่น
อืม
โตเดียวโคโล
ค่ะ
ห้าเก้าเนาะงวดนั้นห้าเก้าเก้าห้าเนาะ
ค่ะ
อืม
เพิ่นบ่มาก็เลยบ่ได้ให้เพิ่น
โอ้ค่ะค่ะ
แต่ว่าสิโทรหาเพิ่นก็ย้านว่ากวนเพิ่น
โอ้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 เทื่อหน้าโทรหาพรพารวยกับสุพารวยกับแหม่มพาโชคก็ได้เด้อ
เอิ้นถ้าได้ก็สิโทรหาล่ะบัดนี้ต่อไป
ค่ะ
ค่ะ
นี่
อืม
มันตีง่ายๆความฝันง่ายๆ
เมื่อคืนนี่ให้ว่าฝันว่าลงไปหนองน้ำเนาะแม่เนาะ
จ้า
อืม
สิลงไปแต่ว่าบ่ได้ลง ว่าสิลงไปอาบแล้วเขาเขาเลยว่าอีปิงว่าอย่าลงเขาว่า
อืม อืม
ก็เลยบ่ลงเดี๋ยวลงไปมีแต่อีปิงลอยเว่อเว่ออยู่
ห้วยคันปิงหลายๆจั่งซี้มันสิเป็นแปดแปดจั่งซี้เป็นไปได้บ่แม่
ก็บ่ฮู้คือกัน
ก็บ่รู้คือกัน ค่ะ
แต่ว่ามันหลายก็เอาลองเบิ่งเนาะ
อืม ค่ะ
แปดแปด
ว่ามันสิเป็นไปได้บ่เนาะแม่เนาะ
แม่น
อืม
เพิ่นว่านั่นแปดแปด
หาอันเป็นไปได้อืม
กับแปดสี่ได้บ่ฮึ
อืมอันนี้ก็มันก็เป็นไปได้เนาะ
ก็เป็นไปได้อยู่เดะเนาะ
ค่ะเพราะว่าแม่ในน้ำซีบ่ค่ะ
แม่นี่
อืม
น้ำสี่นั่นล่ะ
ค่ะแม่น้ำซีเนาะค่ะเนาะ
แปดสี่แปดห้าเนาะแม่เนาะ
จ้า
อือ
จ้า
อ๋อกันกันไว้ก็ได้เนาะแม่แปดสี่นี่เป็นตัวกันไว้ซะเนาะแม่เนาะ
แปดสี่แปดกันไว้ แม่น
อืมเพื่อมันมีโชคมีหมานนำกัน
แม่นแม่น มันสิเริ่มเข้าแล้วความฝันจั่งเป็นจั่งซี้สิเริ่มเข้า
ค่ะ
ว่างหันพักสองสามงวด
อืม
ว่าฝัน
บ่ฝันเลย
แต่ว่า
แต่คันถือคือเก่า
ทางถือคือเก่า
อืมโอ้เป็นนำมาวัดคู่มื้อบ่เฮ้ยแอดก็สิได้มาวัดคู่มื้อคือกันแต่ว่าแอดเทิงแอดนี่เทิงนอนเทิงมาพุ่นเด้แม่
สิแม่นอยู่
<laughs> เทิงนอนพร้อมเทิงมาพร้อมพุ่นเด้แม่ค่ะอืมโอ้บัดนี้ก็สิได้สิอยู่นำวัดคู่มื้อเด้อพี่น้องเด้อสิได้ถือเลขทุกงวดคือคุณแม่เพิ่นเนาะค่ะค่ะบัดนี้ความมั่นใจของคุณแม่อันนี้มั่นใจส่วนตัวนี่ถือเลขแท้แม่นบ่แม่งวดนี้ <laughs>
<laughs> ก็ว่าสิถือกอยู่นั่นล่ะเนาะ
ค่ะอ๋อ
ฝันก็ดีอยู่
ค่ะค่ะก็สิส่วนตัวคุณแม่เพิ่นก็เว้าบ่เก่งนะคะพี่น้องเด้อค่ะแอดก็ได้สอคุณแม่ถามคุณแม่ค่ะพี่น้องถามคุณแม่วนไปวนมาก็กราบขอโทษขออภัยเนาะค่ะเอาบัดนี้ทางช่องเนาะค่ะทางทีมงานก็ได้ก็สิขอขอบบุญขอบคุณคุณแม่ได้อหลายๆเด้อค่ะเด้อที่แบ่งปันแนวทางดีๆเด็ดๆฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะขอบคุณค่ะคุณแม่ค่ะขอบคุณค
จ้าขอบคุณ
ค่ะขอบคุณ
จ้าสวัสดีจ้
่ะ
ค่ะแม่ ขอบคุณค่ะ
า
อืม
ค่ะพี่น้องป้องปายค่ะนี่ก็แนวทางดีๆเด็ดๆเนาะค่ะจากคุณแม่ฝันแม่นเนาะค่ะมักกะจัดจวดจัดฟาดบึ้มถ้าบ่มักกะผ่านไปเนาะค่ะทางช่องเสนอเป็นสื่อกลางหรือว่าเป็นเพียงแนวทางฝากตอนพ่อแม่พี่น้องเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะถือผิดบ่ว่ากันเนาะค่ะพี่น้องค่ะก่อนลงสนามแข่งขันก็มีน้ำใจนักกีฬาเนาะค่ะพี่น้องเนาะรู้แพ้รู้ชนะเนาะค่ะถ้ามักเฮาค่อยจัดถ้าคัดกะผ่านเนาะค่ะพี่น้องค่ะค่ะคลิปนี้เนาะค่ะบ่ว่าพ่อแม่พี่น้องสิคิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้พ่อแม่ทุกท่านเนาะค่ะให้มีแต่คำว่าเฮงเฮงรวยรวยสุขภาพแข็งแรงค่ะพี่น้องค่ะโชคดีมีเงินแสนเงินล้านตลอดปีตลอดไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ